สวัสดีค่ะนักเรียนและผู้ปกครองทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะมาเจอกันกับคุณครูพี่แอมนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4นะคะและแน่นอนค่ะสำหรับเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องที่ยังอยู่ในหัวข้อของแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะแต่สำหรับวันนี้เราจะมารู้ให้ลึกกันนะคะว่าสำหรับแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยมันจะมีผลในเรื่องของน้ำหนักของวัตถุใช่ไหมคะและสำหรับวันนี้นะเราจะมาดูในเรื่องของการวัดน้ำหนักของวัตถุค่ะก่อนอื่นนะคะเราจะมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะเพื่อให้นักเรียนสามารถเข้าใจวิธีการใช้เครื่องชั่งสปริงได้ เพื่อให้นักเรียนนะคะสามารถวัดน้ำหนักของวัตถุโดยใช้เครื่องชั่งสปริงได้และก็สุดท้าย เพื่อให้นักเรียนยกตัวอย่างการใช้ประโยชน์จากการวัดน้ำหนักของวัตถุโดยการใช้เครื่องชั่งสปริงมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะทีนี้เราจะพบว่าครูพี่แอมพูดถึงเครื่องชั่งสปริงบ่อยมาก เครื่องชั่งสปริงหน้าตาเป็นยังไงนะคะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยค่ะเด็กๆนะคะโดยเครื่องชั่งสปริงเนี่ยเราจะเอาไว้ใช้ในการวัดน้ำหนักมวลนะคะหรือว่าน้ำหนักของวัตถุนั่นเองทีนี้ลักษณะดังกล่าวเราจะพบว่าข้างในนะคะของเครื่องชั่งเนี่ยจะมีลักษณะเป็นสปริงสามารถยืดได้และก็หดได้นะคะบริเวณด้านล่างก็จะมีลักษณะเป็นตะขอนะคะเอาไว้ใช้ในการเกี่ยวกับวัตถุซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดวัตถุที่มีน้ำหนักมากแสดงว่ามันจะไปมีผลทำให้ สปริงเนี่ยสามารถยืดลงไปได้มากแสดงว่าน้ำหนักของวัตถุมากแรงโน้มถ่วงของวัตถุก็ต้องมากด้วยเช่นเดียวกันนะคะทีนี้ถ้าเกิดวัตถุมีน้ำหนักน้อยครูพี่แอมเอามาแขวนไว้ปรากฏว่าเครื่องชั่งสปริงก็จะยืดไปได้น้อยมากแสดงว่า นะคะผลของแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อวัตถุเนี่ยมันก็จะมีค่าน้อยมากเช่นเดียวกันนะคะทีนี้นะคะเรามาทวนของเดิมกันก่อนพอรู้จักเครื่องชั่งสปริงแล้วนะ ในส่วนของแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะจะมีลักษณะที่สำคัญอยู่3อย่างด้วยกัน จำได้ไหมข้อที่1เลยนะคะก็คือว่าแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยจะมีทิศทางพุ่งเข้าหาจุดศูนย์กลางเสมอจุดศูนย์กลางในที่นี้คืออะไรจุดศูนย์กลางในที่นี้ก็คือแกนโลกนั่นเองนะคะแสดงว่าวัตถุทุกชนิดเมื่ออยู่บนที่สูงมันจะต้องมีการพยายามพาตัวเองเนี่ยตกลงมาสู่พื้นโลกบริเวณด้านล่างนะคะถัดมาข้อที่2ค่ะเราจะพบว่านะคะแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยจะมีผลต่อ น้ำหนักของวัตถุค่ะโดยเราจะพบว่าหากวัตถุที่วางไว้อยู่บนพื้นโลกวัตถุที่มีน้ำหนักมากกว่าจะมีแรงโน้มถ่วงมากกว่าวัตถุที่มีน้ำหนักน้อยค่ะแล้วก็ข้อที่3นะคะเราจะพบว่าระยะห่างของวัตถุจะมีผลต่อค่าของแรงโน้มถ่วงของโลกถ้าเกิดวัตถุที่อยู่ใกล้กับผิวโลกก็จะมีแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยมากกว่าวัตถุที่อยู่ไกลจากพื้นโลกออกไปนั่นเองค่ะเอาละค่ะทีนี้นะคะแสดงว่าแรงโน้มถ่วงของโลกจะมีผลต่อน้ำหนักของวัตถุมีผลยังไงมาดูกันค่ะสำหรับน้ำหนักนะคะก็คือเกิดจากแรงดึงดูดที่โลกกระทำกับวัตถุหนึ่งหนึ่งทำให้วัตถุตกลงสู่พื้นโลกค่ะและทำให้วัตถุมีน้ำหนักเกิดขึ้นนะคะซึ่งเราสามารถวัดน้ำหนักของวัตถุได้จากเครื่องชั่งสปริงนั่นเองนะคะถ้าน้ำหนักของวัตถุนะคะก็จะมีความขึ้นอยู่กับมวลของวัตถุด้วยถ้าเกิดวัตถุมีมวลมากก็จะมีน้ำหนักมากแต่ถ้าเกิดวัตถุมีมวลน้อยก็จะ มีน้ำหนักน้อยตามไปด้วยนะคะเอาละค่ะทีนี้เด็กๆสังเกตไหมว่ามันจะมีคำว่ามวลเข้ามาเกี่ยวข้องทีนี้มวลคืออะไรมาดูกันค่ะ สำหรับมวลนะคะก็คือปริมาณเนื้อสารที่มีอยู่ในวัตถุนั้นๆซึ่งจะมีค่าคงที่ไม่ว่าจะไปอยู่ในตำแหน่งใดของโลกมันก็ยังจะมีค่าเท่าเดิมนะคะตัวอย่างเช่นมวลของหินต่อให้ไปอยู่บนต้นไม้ไปอยู่บนพื้นโลกไปอยู่บนหลังคามวลของหินก็จะมีมวลเท่าเดิมนะคะซึ่งมวลก็จะมีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัมค่ะ ทีนี้นะคะเราจะมาเข้าสู่การทดลองการวัดน้ำหนักของวัตถุกันโดยจุดประสงค์เพื่อสังเกตและอธิบายการวัดน้ำหนักของวัตถุโดยใช้เครื่องชั่งสปริงได้ โดยปัญหาในการทดลองนะคะเราต้องการตรวจสอบว่าแรงโน้มถ่วงของโลกทำให้วัตถุแต่ละชนิดมีน้ำหนักเท่ากันหรือไม่นะคะเด็กๆคิดว่าแรงโน้มถ่วงของโลกมีผลทำให้วัตถุแต่ละชนิดมีน้ำหนักเท่ากันหรือไม่คะ เอามาเขียนในสมมติฐานเลยค่ะเราอาจจะบอกว่าแรงโน้มถ่วงของโลกทำให้วัตถุแต่ละชนิดมีน้ำหนักต่างกันนะคะโดยการทดลองของเรานะคะก็จะอยู่ในหนังสือหน้าที่ 105 106 นะคะซึ่งการทดลองของเราในวันนี้อุปกรณ์หลักๆก็จะมีเครื่องชั่งสปริงค่ะมีกล่องดินสอ มีก้อนหินมีถุงพลาสติกแล้วก็มีดินน้ำมันนะคะซึ่งเดี๋ยวการทดลองของเราเนี่ยครูพี่แอมก็จะแปะคลิปวิดีโอนะคะหรือว่าแปะลิงก์เอาไว้แยกต่างหากนะคะเพื่อให้เด็กๆเนี่ยสามารถเข้าไปดูแล้วก็เอาผลการทดลองที่ได้เนี่ยมาใส่ในตารางหน้าที่ 106 ค่ะนะ ทีนี้ให้เด็กๆก็เข้าไปดูคลิปนะคะแล้วก็เอาคลิปเอาผลการทดลองที่ได้มาใส่บันทึกลงในตารางนะคะ ทีนี้เด็กๆอาจจะสะกิดกับคำว่าค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ยคืออะไร ให้เอาค่าผลการทดลองที่ได้ทั้ง3ครั้งเช่นเราเอากล่องดินสอมาชั่งกับเครื่องชั่งสปริงปุ๊บได้ค่าที่1ได้ค่าที่เท่าไหร่ได้ สมมตินะคะว่าชั่งครั้งที่1ได้เท่าไหร่ครั้งที่2ครั้งที่3ได้เท่าไหร่เอามารวมกันค่ะ3ช่องนี้นะแล้วก็เอามาหารกับ3นะคะก็จะได้ค่าเฉลี่ยในตารางช่องสุดท้ายนะคะแล้วก็สรุปผลการทดลองด้วยนะคะใต้ตารางนะทีนี้การสรุปผลการทดลองเนี่ยเราอาจจะบอกว่ามวลของวัตถุจะมีผลต่อแรงดึงดูดหรือว่าค่าของแรงโน้มถ่วงของโลกซึ่งสังเกตได้จากเครื่องชั่งสปริงที่มีการหดนะคะการยืดการหดซึ่งในที่นี้เราอาจจะบอกว่าถ้า วัตถุนะคะที่มีมวลน้อยก็จะทำให้แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้นมีค่าน้อยตามไปด้วยส่งผลทำให้วัตถุมีน้ำหนักน้อยสังเกตได้จากเครื่องชั่งสปริงที่มีการยืด ได้น้อยนะคะแต่ถ้าเกิดวัตถุที่มีมวลมากก็จะทำให้แรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อโลกหรือว่ากระทำต่อวัตถุนั้นมีค่ามากส่งผลทำให้วัตถุมีน้ำหนักเป็นไงคะมีน้ำหนักมากตามไปด้วยซึ่งสังเกตได้จากเครื่องชั่งสปริงที่มีการหดออกมานะคะหดได้มากเนาะ ทีนี้นะคะหลังจากที่เด็กๆนะคะบันทึกผลการทดลองแล้วก็สรุปผลการทดลองได้เรียบร้อยแล้วนะคะฝากการบ้านเอาไว้ด้วยนะคะโดยให้เด็กๆเปิดไปยังในหนังสือเรียนหน้าที่114ค่ะ นะคะแล้วก็ลองทำแบบฝึกหัดในหน้าที่114นะคะแล้วก็เอามาส่งคุณครูพี่แอมนะแต่ในช่วงระหว่างนี้เนี่ยครูประจำชั้นอาจจะนัดแนะนักเรียนนะคะว่าจะต้องเอามาส่งครูในวันไหนก็ให้เด็กๆเนี่ยพยายามเคลียร์ของเก่าให้เรียบร้อยด้วยนะคะแล้วเจอกันช่วงตอนเปิดเทอมนะคะอยู่บ้านเช่นเดิมรักษาสุขภาพอนามัยกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมดูคลิปนะคะ